มิตซูบิชิ ปาเจโร่ 2026 รถยนต์อเนกประสงค์สายพันธุ์แกร่ง ที่กลับมาทวงบัลลังก์ในตลาดประเทศไทยอีกครั้งในปี 2026 การกลับมาครั้งนี้มิตซูบิชิได้พัฒนาปาเจโร่ใหม่ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการความหรูหรา ความทนทานและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่าเดิมปาเจโร่ 2026 ได้รับการออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นบนท้องถนน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ผสานกับกันชนหน้าที่ออกแบบให้สอดรับกับตัวรถ เพิ่มความสปอร์ตและความบึกบึนในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของ Pajero 2026 มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลวดลายใหม่ที่ช่วยเสริมบุคลิกความเป็นรถ SUV สุดหรูขอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียม และมีราวหลังคาที่พร้อมสำหรับการบรรทุกสัมภาระเมื่อต้องเดินทางไกล ส่วนด้านท้ายของรถได้รับการออกแบบให้เรียบหรูและทันสมัย ไฟท้ายเลดรูปตัว L ที่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ พร้อมประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ Pajero 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า เพื่อความสบายสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ Piano Black แอร์ละลายไม้ ให้ความรู้สึกพรีเมียมระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพสูงจาก Rockford Fosgate ให้เสียงที่คมชัดและทรงพลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Pajero 2026 ก็มอบความสบายเต็มรูปแบบด้วยระบบปรับอากาศแยกโซนและจอความบันเทิงขนาด 10 นิ้วที่ติดตั้งบริเวณเพดาน เพื่อให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สมรรถนะของ Pajero 2026 ก็ถือว่าจัดเต็มเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Mitsubishi ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือทางโคลน Pajero 2026 ยังติดตั้งระบบช่วงล่างใหม่ที่ปรับปรุงให้สามารถซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง แม้ต้องลุยทางทุรกันดารระบบความปลอดภัยใน Pajero 2026 ก็จัดเต็มเช่นกันด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกประการของ Pajero 2026 คือความสามารถในการลากจูงด้วยโครงสร้างแชสซีที่แข็งแกร่ง Pajero สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัมตอบโจทย์ผู้ที่ต้องใช้รถลากเรือ ลากคาราวานหรืออุปกรณ์ขนาดใหญ่สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือทำงานปาเจโร่ 2026 ยังใส่ใจในเรื่องความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 6 ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมิตซูบิชิปาเจโร่ 2026 ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในหลากหลายรุ่นย่อย ทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 1,750,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดประมาณ 2,500,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบครันมิตซูบิชิยังมอบการรับประกันคุณภาพนาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร พร้อมโปรแกรมบำรุงรักษาฟรีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลาทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าการเป็นเจ้าของปาเจโร่ 2026 จะได้รับความคุ้มค่าและความอุ่นใจสูงสุด สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero 2026 คือรถยนต์ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน การท่องเที่ยวผจญภัยหรือการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ด้วยดีไซน์ที่หรูหราสมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยและความสะดวกสบายในห้องโดยสารทำให้ Pajero 2026 กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ในปี 2026 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ